ราษฎรชาวไทยภูเขานะฮะร่วมกันกับส่วนราชการในพื้นที่นะครับเพื่อระดมปลูกหญ้าแฝกเพื่อรักษาหน้าดินนะครับไม่ให้พังทลายหลังจากที่มีการไถปรับนะครับหน้าดินเพื่อรองรับผู้หนีภัยดินถล่มตั้งแต่เมื่อปี 2554 ครับ ราษฎรชาวบ้านห้วยโพ ขออภัยครับชาวบ้านห้วยโผนะครับที่ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกว่า 200 คนร่วมกันปลูกหญ้าแฝก 100,000 กล้ารอบสนามกลางหมู่บ้านห้วยโผแห่งใหม่และพื้นที่ที่มีความลาดชันหลังจากที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้มีการไถปรับหน้าดินเพื่อรองรับราษฎรหนีภัยดินโคลนถล่มจากพายุนกเต็นเมื่อปี 2554 ประมาณ 115 ครัวเรือนจึงต้องรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเพื่อปรับสภาพและยึดหน้าดินไม่ให้พังทลายอันเป็นการลดการสูญเสียหน้าดินเพิ่มความชื้นและยกระดับอินทรีย์วัตถุในดินและช่วยบรรเทาภาวะโลกร้อนอีกทางหนึ่งด้วยสำหรับโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกถวายเป็นพระราชกุศลในพื้นที่บ้านห้วยโผได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับและเตรียมส่งเสริมให้ราษฎรเพาะปลูกกล้ามากขึ้นเพื่อเป็นโมเดลหรือให้เป็นหมู่บ้านศูนย์รวมหญ้าแฝกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย